ภาพของเซียงกงเฮง ยืนหัวเราะจนแบบว่าเห็นฟันทุกซี่เลย เมื่ออีผู้หญิงนางหนึ่งผูกผมหางม้าคางแหลม มายืนอยู่ พร้อมกับซากรถ อักษรพอทอ โลโก้เพื่อไทยรถคันนี้ยับเยิน ใช้คำว่าชิบหายเลยก็ยังได้ครับ หรือขับรถชนยับขนาดนี้ไม่ต้องยกเครื่องหรอกขายเป็นเศษเหล็กร้อยหนึ่งอาจจะมีคนซื้อ บัญชาคามินบอกว่าเธอช่างไม่รู้สภาพ <laughs> ผู้หญิงคนนั้นคืออุ๊งอิ๊งจ้ะ แพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ซึ่งไม่ได้มีสติปัญญาหัวสมองและสามัญสำนึกใดๆที่จะรู้ว่ากูคือคนที่ทำให้พรรคชิบหาย เพราะกูทำตามที่พ่อกูสั่ง คนที่ทำให้พรรคชิบหายจริงๆคือพ่อกูบวกกับกูนั่นเอง ยกเครื่องอะไรก่อน เธอจะยกเครื่องอะไรก่อน ฮะ